มาดูมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สองประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นการพบกันระหว่าง สิทธิชัย ส.เดชพันธ์ พบกับ ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้ม พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ มาดูที่มุมแดง สิทธิชัย ส.เดชพันธ์ นักชกวัย สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร จากอำเภอกันตังจังหวัดตรัง เป็นมวยถนัดขวามวยเข่า ฟอร์มสดสี่ไฟต์ล่าสุดชนะรวด สรีระรูปร่างสูงยาว กระดูกมวยเป็นรอง สามไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนน เพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน ศึกรวมใจสุราษฎร์ ชนะคะแนน ปานเพชร สจเล็กเมืองนนท์ ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดย้ำแค้นชนะคะแนน ปานเพชรที่เวทีมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มาดูมุมน้ำเงิน ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้ม นักชกวัย ยี่สิบสอง ปี จากอำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงเป็นมวยขวา มวยเข่าเก๋าเกม กระดูกมวยดูดีกว่า แต่รูปร่างเป็นรอง เป็นมวยคีบตีเข่า ในเหนียวแน่น เข่ายัดไส้หมัดศอกคม เดินเบียด เดินบทปลายแข็งแกร่ง ทนทรหดดีเยี่ยม เดินเสียบเดินแทง เข่าโดยอาชีพ เข่าล้วนๆ สถิติสามไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนน พงศิริ ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ศึกมวยดีวิถีไทย ชนะคะแนน นิวเชา เอราวัน ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดชนะคะแนน เก้าล้าน สจแดนนครระยอง ศึกมวยไทยเกียรติเพชร เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ถ้าเทียบฟอร์กับสิทธิชัย ศักดิ์เล็กเป็นรองสี่ไฟต์ สิทธิชัยชนะรวด ส่วนศักดิ์เล็ก ชนะสองไฟต์ แพ้สองไฟต์ คู่นี้ดูที่สรีระรูปร่าง สิทธิชัยดูใหญ่กว่า ลอยกว่า ศักดิ์เล็กได้หนา แต่เสียเปรียบช่วงชก ต้องลงทุนเดินเข้าหา สิทธิชัยดูสดกว่า ช่วงชกได้เปรียบ ชกเวทีช่องเจ็ด เหมือนชกในบ้าน คู่นี้ถ้าสี่ยก เบียด ยกห้าเต้นสิทธิชัยจะแพ้ ศักดิ์เล็กได้เปรียบ หน้าสื่อเสียงเชียร์ คู่นี้ชอบที่สิทธิชัย ส.เดชพันธ์ มวยสด ห้าว อาวุธหลากหลาย จะบด เบียด ชนะศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ไปได้แบบสนุก